อ่ะโอเคครับขอไป
สมมติ
อ่ะ
อันนี้ถ้าเราดึงออกเนาะ
ครับ
มันจะสวิงไปด้านหลังพี่มันจะสวิงเนี่ยครับ
อ่าอ่าอ่า ครับ
แต่ถ้าเราล็อกปุ๊บ
กดเข้าเข้าไปข้างใน
ครับมันมันจะ
โอเค
นี่เลยมันจะอยู่เลยแล้วพี่เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วก็หมุนตัวนี้เลยพี่
ครับผม อันนี้คือตัวอะไรฮะ
มันหมุนก้อนโยกไว้สำหรับ แข็งกับอ่อนนะพี่เนี่ยให้มันนุ่มกับ แข็งเนี่ยครับผม
อ๋อครับ
มันจะมีหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ
ครับปรับปรับเองได้เลยข้างล่าง
ครับ
เอาเอาเอาขึ้นเอาลงครับทำยังไง
กดกดขึ้นเนี่ยครับ
กดขึ้นครับอ๋อกดขึ้น
ถ้าจะเอาลงก็นั่งนั่งก่อนแล้วก็กดลงครับ ไอ้กดเนี่ยพี่นั่งก่อนแล้วก็กดขึ้นเนี่ยยกขึ้นเนี่ย
อ๋อโอเคครับโอเค ครับขอบคุณมากครับ
พูดเดินทาง พูด พูดเดินทาง ได้ได้พูด พูดเดินทางนั่นแหละ
เออจริง